เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ FC แม่นกน้อยทุกท่านนะคะ FC คะวันนี้เราก็พามาชมงานของเราเหมือนเช่นทุกวันนะคะ แต่ว่าอันนี้เราให้ดูหน้าสถานีรถไฟ เทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ ก็มีกระทงยักษ์นะคะ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างงานประเพณีลอยกระทง แล้วก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่เขาก็เลยเก็บรักษาภาพสวยๆนี้ไว้ก่อนนะคะ FC วันนี้แม่นกน้อยก็พา FC มาตรวจงานแล้วก็มาชมการทำงานอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวานนี้เราได้ถ่ายทำให้ดูเกี่ยวกับการผูกเหล็กเป็นเข็มจรวด เพื่อทำการเจาะเข็มนะคะ ยกเสาเอกบ้านท่านผู้ตรวจราชการแห่งหนึ่งนะคะ ในเสาทั้งหมด 22 ต้นด้วยกันที่เราจะต้องทำการเจาะเข็มเจาะหลุมนะคะ หลุมเข็มทั้งหมด 22 ต้นเนี่ยเราจะต้องเจาะให้เสร็จภายใน 1 วันนะคะ ก็ทำกันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ ยันมืดนะคะ ไม่ใช่ยันเย็นทำตั้งแต่เช้ายันมืด เข็มเจาะนั้นลึกลงไป 4 เมตรนะคะ แต่ว่าพอลงไปได้ประมาณ 3 เมตร ก็เจาะไม่ลง เพราะว่าดินแน่นแล้วก็แข็งมากนะคะ ก็ต้องทำการหยอดน้ำลงไปเพื่อนำหัวจรวดในการเจาะนะคะของรถแมคโครคือปลายสว่านนะคะเขาจะแหลมแล้วก็ สามารถที่จะเจาะลงไปในเนื้อดินที่แข็งๆได้ ก็ยังเจาะไม่ลงเราก็เลยต้องหยอดน้ำนำลงไปนะคะ ในการหยอดน้ำก็ช่วยประโยชน์ได้2อย่างค่ะ FC คือเป็นการนำหลุมนำปลายสว่านให้ลงไปได้สะดวก แล้วก็เป็นการทำให้ดินชุ่มแล้วก็แน่นสามารถที่จะติดจานสว่านขึ้นมาดินไม่ร่วนซุยนะคะ ก็ได้ประโยชน์2อย่างนะคะ แต่ว่าการทำงานของเราก็ต้องควบคู่กันไปนะคะ รถปูนก็ต้องมารอเทสดเลยนะคะ หลังจากที่ทำการเจาะลงไปแล้วก็จะต้องหย่อน เสาเข็มปลายจรวด ซึ่งผูกเหล็กเป็นวงกลมเข้าไว้หย่อนลงไปแล้วก็ทำการเทปูน ก็คือเจาะแล้วก็เทเจาะแล้วก็เท เพื่อถ้าหากว่าดินมีความชื้นหรือเปียกก็ดินเขาก็จะไหลลงไป เพราะฉะนั้นเจาะแล้วก็ต้องเทสดลงไปเลยนะคะ FC ก็คือต้องแข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินใหม่ดินเก่านะคะ แม่นกน้อยเจาะเสมอแต่ดินเนี่ยนะคะ เจ้าของเดิมเขาถมไว้เกือบ20 ปีแล้วนะคะเขาถมไว้นานมากเลย แม่นกน้อยก็มาเสริมใหม่อีกแค่60 เซนนะคะ ก็ดินเลยแน่นมากเลย เพราะว่ารถต่างๆก็จะวิ่งผ่านที่แปลงนี้ไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ดินนั้นแน่นมากนะคะ เจาะเข็มยากมาก 22 ต้นนี้เจาะกันตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะ ก็เราก็เห็นใจเพื่อนร่วมงานแต่เขาก็อยากทำให้เสร็จในวันเดียวนะคะ FC แล้วก็ในการทำงานของแม่น้องน้อยแม้กระทั่งห้องน้ำนะคะ ที่กว้างประมาณ1.80 เมตรยาว 3 เมตร เราก็เจาะเข็มลงไป 4 เมตรเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแล้วเราก็ผูกเหล็กทั้งหมด 8 เส้นนะคะ ในการ ผูกเข็มจรวดนะคะ ไม่ใช่ผูกแค่ 4 เส้นนะคะ เราผูกเหล็ก 8 เส้นเป็นวงกลมนะคะ ที่หมุนเข็มจรวดให้ดูเมื่อวานเนี่ยนะคะ FC คือให้มั่นคงแข็งแรงนะคะ อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน แล้วก็เป็นการสั่นสะเทือนด้วยนะคะ เพราะว่ายุคปัจจุบันเราก็จะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้เลยนะคะ แม่น้องน้อยก็เล่าให้ฟังอยู่เสมอว่าในการเจาะเข็มนั้นสามารถที่จะทำได้หลายรูปแบบนะคะ อาจจะเป็นเข็มตอกนะคะ ซึ่งเป็นเข็มเสาปูน ตอกลงไปนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้กัน เพราะว่าในการตอกนะคะทำให้ใช้ปั้นจั่นตอกเนี่ยจะทำให้พื้นดินหรือว่า บ้านที่อยู่ใกล้เคียงนั้นนะคะ มีการสั่นสะเทือนแล้วก็แตกร้าว แล้วบ้านสมัยโบราณบางหลังเขาไม่ได้เจาะเข็มไม่ได้ฝังเข็มเหมือนสมัยนี้เขาขุดฐานแผ่ลงไปเมตรกว่าๆแล้วเขาก็เทเสา เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผู้ที่อยู่นานแล้วนะคะ เกิดปัญหา บ้านเขาแตกร้าวแล้วก็ทรุดได้ เพราะฉะนั้นเข็มตอกปั้นจั่นเขาไม่ใช้กันแล้วนะคะ ก็จะหันมาใช้เป็นเข็มตอกไฮดรอลิกนะคะ ค่อยๆตอกลงไปตึกตึกตึกลงไปแล้วก็เข็มเจาะสว่านอย่างที่แม่น้องน้อยทำอยู่ อันนี้คือปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยไร้กังวล แล้วก็เข็มตอกไฮดรอลิกนั่นก็ปลอดภัยนะคะ แต่ว่า ของเราไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น เพราะว่าพื้นดินเราแน่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเจาะลงไปได้ลึกกว่านั้นนะคะ FC เห็นไหมคะ หน้าสว่านของเรากว้าง 35 เซนลึกลงไป 4 เมตร แล้วก็ผูกเหล็กนะคะ เข็มจรวดปลายสว่านเหล็ก 10 เส้นนะคะ 4 หุ่นป้องอ้อย แล้วก็จะม้วนม้วนด้วยเหล็กที่ให้ได้ชมเมื่อวานนี้นะคะ FC เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ อยู่ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พามาตรวจงานบ้านน้องเฟิร์สก็คือ ที่ให้ดูเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่เรา ฉาบเสาเรียบร้อยแล้วก็ทำการแปะกระเบื้องเสาโชว์ เสาโชว์นั้นนะคะ เจ้าของบ้านเราก็ให้สิทธิ์ในการเลือกกระเบื้องเขาก็เลือกกระเบื้องเป็นลายหินอ่อน ที่ออกจะออกเทาดำเพราะฉะนั้นบ้านเสาคาน แล้วก็ วงกบหน้าต่างนะคะเขาก็จะทาบัวหน้าต่างแล้วก็บัวเสาเป็นสีเทาเข้ม เสากระเบื้องก็เป็นสีเทาเข้มเพราะฉะนั้นในการที่จะทาบัวเสาก็จะต้องเป็นสีควันบุหรี่เพื่อให้ล้อกันกับผนังบ้านถ้าเขาปูกระเบื้องเทาเข้มแล้วเราไปทาบัวสีเทาเข้มก็จะกลืนกันไปหมดความโดดเด่นนะคะก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลูกค้าปูกระเบื้องสีเทาเข้มบัวเสาที่เรามาแต่งเราก็จะแต่งเป็นสีควันบุหรี่เข้ากับผนังบ้านนะคะก็เป็นการที่จะโชว์แล้วก็สร้างความโดดเด่นให้กับกระเบื้องแล้วก็บัวเสาด้วยนะคะอันนี้เราก็ต้อง มาปรับมาพูดคุยกันว่าถ้าทาสีเดียวกันไปหมดก็จะกลมกลืนแล้วก็ความโดดเด่นนะคะก็จะไม่มีนะคะความสวยงามก็จะไม่มีก็จะทึบไปหมดนะคะเราก็เลยให้รองพื้นสีขาวที่บัวนะคะที่ช่างหนุ่ยกำลังทาอยู่แล้วหลังจากนั้นก็จะทาสีควันบุหรี่นะคะเอาผนังบ้านสีควันบุหรี่มาทาบัวตรงเสานะคะแล้วก็ เราก็จะได้ความโดดเด่นนะคะของเสาโชว์อีกแบบหนึ่งนะคะ FD ในการเลือกสีนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะคะเราก็นึกอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะลูกค้าไปเลือกกระเบื้องสีเทาดำมาแล้วถ้าบัวสี เทาเข้มบัวหน้าต่างบัวเสาแล้วจะมาทาตรงนี้ก็คือความกลมกลืนมันจะกลืนกันไปหมดจะไม่โดดเด่นแต่บังเอิญมีแนวคิดเดียวกันกับแม่น้องน้อยนะคะเจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าให้เอาควันบุหรี่มาทาบัวเสาโชว์เราก็โอ้เป็นแนวคิดเดียวกันโล่งอกไปนะคะความโดดเด่นก็จะเกิดขึ้นส่วนเหล็ก นะคะเหล็กหลังคาโรงรถที่เราใช้ เมทัลชีทแล้วก็ PU โฟม ที่มีความหนานะคะความหนาถึง5นิ้วแล้วก็เป็นลายไม้สักนะคะส่วนเหล็กคาวาไนท์นั้นเราก็จะทานะคะเป็นสีเทาดำให้ล้อกันกับ วงกบนะคะบัวเสานะทำให้ล้อกันให้มีความโดดเด่นสวยงามนะคะในการเลือกสีนะคะเพื่อจะให้เขากลมกลืนกันเชิงชายนะคะบัวหน้าต่างบัวเสานะคะจะเป็นสีเดียวกันกับเหล็กโครงหลังคาโรงรถนะคะเป็นการโชว์ ลายไม้โชว์ฝ้าลายไม้ด้วยนะคะ FC ในการออกแบบแล้วก็เลือกสีเนี่ยเราต้องใช้แคตตาล็อกไปเทียบนะคะเพื่อให้เกิดความโดดเด่นแล้วก็สวยงามด้วยนะคะที่เสาโชว์ที่เราแปะกระเบื้องให้นะคะลงรถแม้กระทั่งรั้วหน้าบ้านเนี่ยเราจะแปะกระเบื้องให้ลูกค้าหมดเลยนะคะเพื่อความสะอาดด้วยเวลาเราล้างรถนะคะน้ำกระเด็นไปก็ไม่เปื้อนเสาแล้วก็พื้นลงรถเราปูกระเบื้องแล้วเราก็จะต้องมาแปะขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่นเพื่อกันเปื้อนกันสีลอกล่อนนะคะ อันนั้นก็คือบ้านน้องเฟิร์สนะคะต่อมาก็มาส่งงานนะคะท่านอาจารย์ประภัยศรีท่านอาจารย์อนนท์ท่านอาจารย์สมร เพราะว่าเมื่อวานนี้กระเบื้องมาส่งเป็นที่เรียบร้อยวันนี้เราเริ่มทำการปูกระเบื้องกันแล้วนะคะ FC เพราะว่ากระเบื้องห้องน้ำห้องครัว กระเบื้องเสาโชว์กระเบื้องพื้นบ้านกระเบื้องพื้นครัวกระเบื้องระเบียงทุกอย่างมาครบหมดแล้วนะคะ เราก็เลยวันนี้เข้าปูกระเบื้องกัน ก็ต้องมาวางลายนะคะว่าเราวางลายกระเบื้องผนังครัวไว้อย่างไร ผนังห้องน้ำไว้อย่างไรเพราะว่ากระเบื้องเนี่ยเราต้องดูดอกดูลายเขาว่าเราจะปูแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะถึงจะดีแล้วก็จะสวยทำให้ห้องดูกว้าง ถ้าปูแนวตั้งก็จะยาวลึกอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาออกแบบลายกระเบื้องร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นช่างปูกระเบื้องนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ทำการเทระเบียงหน้าบ้านนะคะเท ม้านั่งนะคะเราก็จะทำม้านั่งให้ด้วยนะคะในการนั่งเล่นที่ระเบียงหน้าบ้านนะคะก็ทำการผูกเหล็กนะคะขึ้นแบบเพื่อจะเท นะคะผนังเป็นม้านั่งระเบียงหน้าบ้านนะคะแล้วก็ออกแบบ ผนังครัวนะคะครัวก็เริ่มปูอันนี้ได้หลายแถวแล้วนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูขาวเทาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะซึ่งเราก็จะปูลายขวางนะคะก็จะทำให้ห้องดูกว้างถ้าปูแนวตั้งจะทำมองมุมมองจะมองแคบนะคะในระดับสายตาเพราะฉะนั้นการวางลายเนี่ยสำคัญอันนี้ก็ปูแนวนอนเหมือนกันนะคะคือปูแนวขวางค่ะเพราะว่ากระเบื้องเขายาว40เซนนะคะเราก็จะตกแต่งนะคะด้วยดอกลายกลางนะคะเป็นลายคล้ายๆวอลเปเปอร์เป็นลายดอกไม้นะคะแล้วก็ประกบด้วยนะคะเทาควันบุหรี่ล่างบนแล้วก็มีดอกกลางซึ่งเราจะไม่ให้ดอกลวดลายมากเกินไปในระยะสายตาก็จะทำให้ดูลายตาแล้วก็ไม่คลาสสิกนะคะจะใส่ดอกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็สีล่างบนเราก็จะประกบด้วยผนังกระเบื้องสีพื้นซึ่งจะทำให้ดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามคล้ายๆงานเราติดประกอบวอลเปเปอร์ไว้กลางห้องประมาณนั้นนะคะในการออกแบบค่ะ FC การเลือกกระเบื้องก็ต้อง match and match กันด้วยนะคะก็มาส่งงานให้กับเจ้าของบ้านทุกหลังได้ตรวจงานแล้วก็ส่งงานให้ FC นะคะได้ตรวจงานกับแม่นกน้อยด้วยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ช่วงนี้ก็จะทำคลิปน้อยหน่อยคลิปสั้นคลิปธรรมะก็จะน้อยหน่อยด้วยภารกิจมากมายหลายอย่างเลยนะคะแต่ก็ไม่อยากที่จะขาดหายนะคะเราก็อยาก พูดคุยกับ FC ด้วยความคิดถึงแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ยังเมตตากรุณามีมิตรไมตรีมิตรภาพที่แสนดีให้กับแม่นกน้อยมาโดยตลอดขอให้ FC ทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดทั่วโลกล่าก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงประกอบอาชีพกิจการงานใดก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นกน้อยต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ แสงอาทิตย์